ครับพบกับผมกฤษณพงษ์เกียรติศักดิ์ครับกับรายการคนแคระบนบ่ายักษ์เช่นเคยครับแล้วก็อยู่กับวิทยากรท่านเดิมครับรองศาสตราจารย์ดรจักรพันชูเพชรครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับอาจารย์กบครับ สวัสดีครับ
วันนี้เรามาก็ยังอยู่ในเรื่องราวที่เกี่ยวกับการศึกษาเช่นเคยนะครับเพราะเป็นเรื่องของคนแคระบนบ่ายักษ์แล้วก็เดี๋ยวไปดูเรื่องราวอาจจะมีที่เกี่ยวข้องก็คือบนกระดานดำเดี๋ยวสักครู่เราจะพูดถึงนะฮะแต่ว่าขอออกตัวนิดนึงไม่ใช่ฝีมือผมไม่ไม่ใช่ฝีมืออาจารย์
ครับเหมือนเดิม อ๋อ รีบบอกเลยนะนี่
เพราะสวย
นี่ให้ดูสวยมากเลยนะฮะ
น่ารัก
อันนี้เป็นฝีมือของ
อ่า น้องที่อยู่หลังกล้องเนี่ย
อันนี้เขาจบศิลป์มา เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์สอนศิลปะมองปั๊บดูออกเลยไหมว่าศิลปะ
อ่า ศิลปะ
แต่เขาจบอะไรมาฮะ
น้องก็บอกว่าจบการตลาดนะนี่ขนาดจบการตลาดวาดได้ขนาดนี้
<laughs> นะถ้าเรียนจบขนาดไหนเห็นไหมเนี่ยแม่มีมีเด็กนะมีธงชาตินะครับ
เออให้กำลังใจหน่อยใช่ไหม อ่ะ นะเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องโรงเรียนแน่นอน
นะครับ โอเค
นะครับเดี๋ยวพักไว้ก่อนแต่ว่าครับทุก
ครับ
เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมาในรายการครับ สี่หกสี่ สองหนึ่งสองสาม ท่านไม่ได้ส่งมาเปล่าเพราะว่าโอกาสเท่ากันทุกคนไม่ได้แจกทุกคน
นะ ครับ ครับ
ดึงขึ้นมาเท่าๆกันเขียนอะไรก็ได้
ครับ
สามข้อความอาจารย์แจกครับ
เราจะคัดมาสามท่านครับที่จะได้รับของที่ระลึกจากรายการเรานะครับเป็นหนังสือนะครับที่ผมเขียนเองนะครับเพราะหัวใจมอบให้แผ่นดินครับเป็น
อืม
บันทึกแบบผ่อนคลายนะครับไม่อ่านแล้วไม่เครียดผ่อนคลายอ่านแล้วอ่านแล้วมีรอยยิ้มฮะไม่เครียดครับเป็นการบันทึกการชุมนุมในการต่อสู้ทางการเมืองแต่ว่าไม่ได้มีภาวะ
ผ่อนคลายเหรอ อ๋อ จะไปต่อสู้กับใคร
ต่อสู้กับ
มโนเปล่า
ไม่ต่อสู้กับความไม่ดีกับความไม่ถูกต้องนะครับเขียนไว้ชัดเจนครับว่า
<laughs> อ่า แตกแยกอ่ะ
นะฮะอันนี้เขียนไว้ครับว่ามันเป็นหนังสือที่มีทรงคุณค่ามากนะครับในสายตาของคนที่ร่วมกันต่อสู้และสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันมานะครับก็จะมีรูปมากกว่า
<laughs> อืมโอ
สามร้อยหกสิบ
้ย
ภาพนะครับที่ทั้งประเทศไทยครับทั้งเหนือกลางอีสานใต้ที่ผมเดินทางไป
ทุกภาคทุกจังหวัดเอาพูดง่ายๆขนาดในนั้นมีผมด้วย
ครับ ครับ มีด้วยใช่ไหมเจอแล้วใช่ไหมเห็นไหมเห็นไหม
นี่ นี่น่าจะสิบสอง
อันนี้อันนี้อันนี้สำคัญอันนี้อันนี้อาจารย์อันนี้ผมอันนี้อาจารย์คนนี้มีรูปนะฮะล่างสุดเนี่ยครับเป็น
อาจารย์คนนี้ใคร
อาจารย์คมขำสอนผมตั้งแต่สมัยผมอยู่มสอง
อ๋อ อาจารย์ก็มาอาจารย์ของอาจารย์
แล้วไม่เจอครับแล้วเราไม่เคยเจอกันเลยครับแต่ว่าท่านมาที่เวทีแล้วเห็นผมปั๊บก็เลยเข้ามาเลยรู้จักเลยมาเจอกันดีใจมากครับท่านสอนอยู่เตรียมอุดม
ทำ อืม
ตอนนั้นสอนที่วิทยาลัยก่อน
เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้เราคนดีได้มาเจอกันอืมมันก็มีที่มาปัจจัยที่ไปมันมีข้อดีข้อเสียนะ
ใช่ใช่ ใช่ นะเยอะเลยครับมีเนี่ยทีมนะพวกเราทั้งนั้นเลยครับในทีมครับ
โอ้เนี่ยคุณกนก
คุณกนกพี่กนกอยู่ด้วยพี่กนกอยู่ด้วยครับ
มาเขาด้วยเหรอ พี่ชัยราชวัฒน์นี่คุณปอง
ครับ
นี่คุณรังสีมานี่ผม
อ่า
ไปจำวันนี้ผมยังจำวันนี้ได้เลยนะ
จำได้เลย
ผมรอส่งอาจารย์ขึ้นเวทีที่
นะเรา ฮะ
อาจารย์จะขึ้นประมาณตีสอง
<laughs> แล้วอาจารย์ก็ส่งเวรต่อพอดีใช่ไหมส่งเวทีต่อพอดีใช่ไหมฮะ
อ่ะ ใช่ครับอ่ะงั้นก็อาจจะมีรูปท่านอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าทั้งเล่มเนี่ยเป็นรูปจากการชุมนุมจากทั้งประเทศ
ครับ ครับ ครับ
ครับก็เป็นที่ระลึกแล้วกันแล้วก็ถ้า
อ่า ถ้าไม่ได้
ถ้าไม่ได้มาซื้อ
ครับ อ่า
สองร้อยเก้าสิบบาทโทรมาไม่ต้องเดินไปเลยฮะศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ห้าที่นี่มีทุกอย่างผงซักฟอกยังกระทั่งหนังสืออาจารย์ฉะนั้นโทรมาส่งถึงบ้าน
อ่า ครับ อ่า
รายได้เอาไปทำอะไร
รายได้ที่ได้ครับก็เอาไปซื้อพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงและก็ราชินีครับแจกให้กับโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะใช้ในการประกอบและมีกิจกรรมอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นรูปสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรถึงสองร้อยเซนติเมตรครับ
อืม อืม ใหญ่ เท่าพระองค์จริงอะนะฮะก็รูปใหญ่มากเพราะฉะนั้นก็ถือว่าทำบุญสองต่อ
ครับ ครับ อ่าใช่
นะฮะแล้วก็ได้ความรู้ด้วยอันนี้อาจารย์อาจารย์ฝากไปให้ผมผมให้พ่ออ่านแล้วผมอ่านไม่จบพ่อบอกขอฝากมาชมว่าเขียนสนุกมากนะคุณพ่ออ่านจบแล้วนี่นั่งดูทุกครั้งอะนะฮะ
อ่า อ่าฮะ ขอบคุณมากครับก็จะมีรอยยิ้มครับ <laughs> มีรอยยิ้มอยู่
อ่ะกลับมาฮะยังอยู่ในพูดเท่าไหร่ก็ไม่จบอะการศึกษาอาจารย์
ครับ อืม นี่เรื่องนี้
ปฏิรูปปีหนึ่งจะทันไหมเนี่ยนี่ก็จะครบปีแล้วนะ
จะไปนี่ไปเยอะแล้วนะฮะ
รายการเราไปพร้อมปีหนึ่งไหม
<laughs> ยัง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 ต้องอยู่สิต้องอยู่
ยังอยู่ป่ะ อ้าวรัฐบาลก็เปลี่ยนอ่ะ
เราไม่ได้บอกว่ารายการเราปฏิรูปการศึกษานี่เราคนแคระบนบ่ายักษ์
อ๋อเราไม่ได้บอกว่าขอเวลาอีกไม่นานนี่
อ่าฮะเราจะยืนบนบ่าแคระต่อไป
เราขอเวลานานๆบ่ายักษ์
เอ้ยบ่ายักษ์สิไม่ใช่บ่าแคระ บ่ายักษ์
คนแคระบนบ่ายักษ์ครับอาจารย์วันนี้อาจารย์
เพลงอะไรนะเพลงต่อไปตอนเย็นเราก็จะไม่ได้ยินแล้วถ้าเกิดว่าจบแล้ว
ครบปีไหม
ครบปีก็จะคง
ขอเวลาอีกไม่นาน
ขอเวลาอีกไม่นาน
ขอเวลาอีกสองปี
พอแล้วปีเดียวพอแล้วทำทำไป
อืม อ่ะกลับมาครับเป็นเรื่องของการศึกษา
เรื่อง เรื่อง เรื่องแรกเป็นเรื่องของดรสุทธศรีวงศ์สมานปลัดกระทรวงศึกษาธิการครับ
ครับ
พูดถึงเผยว่ามีครูเป็นหนี้ขั้นวิกฤตหนักวิกฤตไม่หนักวิกฤตหนักด้วยนะครับนะครับอยู่ที่
วิกฤตแล้วยังหนักอีกนะ
สองหมื่น คนครับนะฮะก็แต่ว่าวิกฤตหนักๆเลยเนี่ยเพราะว่ามีคุณครูที่เป็นหนี้เป็นสินขั้นวิกฤตประมาณสามสิบคนเข้ายื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับเพื่อจะให้ช่วยเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสิน
วิกฤตก็แย่แล้วยังหนัก เป็นยังไงฮะ อืม
ฟังนี้เราใจหายนะครับเพราะ
ไม่แต่พูดตามตรงนะก็เป็นหนี้ทุกอาชีพแหละ
ฮะ น่าถือว่าคิดว่าถ้าตรงนี้ทำได้เนี่ยผมก็กลัวว่าจะมีตำรวจที่เป็นหนี้เป็นสินขั้นวิกฤตทหารแม่
เออแม่บ้านพนักงานและลูกจ้าง
มากันหมดเลย
ก็วิกฤตกันหมดแล้ววิกฤตหนัก
อืมแล้วจะมีหนักมากและหนักสุดๆอีกนะฮะ
วิกฤตหนักกว่า วิกฤตหนักกว่า
เนี่ยมาร้องขอให้ช่วยนะครับบอกว่าช่วยหาแหล่งทุนกู้ยืมเร่งด่วนแบบปลอดดอกเบี้ยหรือดอกเบี้ยต่ำอย่างน้อยรายละสองแสนได้ไหมคำถามคือถ้าเป็นอย่างนี้ได้ปั๊บอาชีพอื่นล่ะ
อืม เอะ ไม่ผมว่ามันไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นทางไหมอันนี้คือช่วยหาเงินมาใช้หนี้
ครับ อืม
ช่วยทำให้ไม่เป็นหนี้ดีไหม
อืมมันต้องเปลี่ยนวิธีใช้เงินเปลี่ยนวิธีการจัดการเงิน
มันมัน แต่ไม่มีใครอยากเป็นหนี้หรอกเพราะว่ามันใช้ไม่พอหรือว่าใช้ผิดวิธี
ครับ ครับ อืมผมว่าปัญหาหลังเนี่ย
ใช้ไม่พอก็คือเรื่องของรายได้
อ่า
ใช้ผิดวิธีก็คืออะไรโอกาส
ก็คือเอาไปใช้ในเรื่องที่มันไม่ไม่ควรจะใช้อ่า
เล่นหวยเล่นนู่นนี่นี่ฟุ้งเฟ้อ
ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าทางท่านดรสุทธศิลป์บอกว่าเราพบครูประมาณ สองหมื่น คนที่เกิดหนี้สินขั้นวิกฤตนะครับจากครูทั้งหมด
อืม
หกแสน กว่าคน
โอ้ก็เยอะนะ
ของกระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือสกสคนะครับก็ดูแลหนี้สินเพียงบางส่วนก็บอกพยายามจะช่วยตรงนี้แต่นี่ผมพูดด้วยประสบ
มันก็กลายเป็นว่ากู้ให้เป็นหนี้เอามาจ่ายหนี้อยู่ดีอะ
อ่า ก็เป็นหนี้อยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าให้มันดอกเบี้ยต่ำลงครับซึ่งผมพูดด้วยประสบการณ์ตรงนะครับสำหรับสกสคนะครับด้วยความรู้สึกจริงนะครับว่า
เปลี่ยนหนี้
จริงๆแล้วเป็นคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยสำคัญนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่าทางสกสคนะครับที่มีโครงการเงินกู้เยอะมากเลยครับกู้ซื้อรถ
เหรอฮะ
ซื้อคอมพิวเตอร์
ก็ส่งเสริมให้เป็นหนี้อยู่ดีอะ
แม้กระทั่งปืนนะฮะ กระทรวงศึกษาธิการเป็นกระทรวงเดียวที่เป็นไม่ได้เกี่ยวกับมหาดไทยและกลาโหมแต่ได้สิทธิ์เรื่อง
มีงบ
ซื้อปืนสวัสดิการเป็นปืนสวัสดิการเลยนะฮะซื้อปืนสวัสดิการ
กู้ไปซื้อปืน แปลว่า มันก็แปลว่าเขาจำเป็นในบางพื้นที่ที่ต้องป้องกันตัว
แต่นี่เขาให้เขาให้ตั้งแต่ นะฮะเชียงรายยันกระทั่ง
อ๋อ
นราธิวาสเลยครับก็ซื้อคือกลายว่าหน่วยงานเนี้ยลึกๆแล้วบางอีกอีกด้านหนึ่งก็ดูเหมือนว่าช่วยอีกด้านหนึ่งคือครับเพิ่มการเพิ่มหนี้ฮะ
ส่งเสริมให้เป็นหนี้ได้ง่ายขึ้น
ส่งเสริม ตั้งแต่สมัยก่อนที่รถเลยครับมิซูบิชิแชมป์ทู
อืม
มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้มีคอมพิวเตอร์มีทุกอย่างนะครับที่ผ่อนได้หมดเลย
มีตกแต่งบ้านด้วย
นะนะผมคิดว่า
นี่เลยมีทุนกู้แต่งงาน
นะนะเพิ่ม
นี่แต่ว่าที่น่ากลัวฮะ
ครับ
ครูบางคนเป็นหนี้ สิบถึงยี่สิบ ล้านบาท อุ้ย
อืมอ่า
ทำไมมันเยอะเงี้ย
มันเกินตัวมันเกินตัว
ซื้ออะไรอ่ะ
คือ
กู้ กู้ซื้อเฟอร์รารี่
คือมันมีอย่างนี้ครับมันประเด็นอยู่นี้ครับว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งในรัฐบาลสมัยหนึ่ง อนุญาตให้เอาเงินฌาปนกิจ มาเป็นตัวประกันแล้วก็ไปตัวค้ำประกันแล้วก็กู้ออกมาได้
อ่า
ซึ่งครูบางคนเนี่ยครูโดยส่วนใหญ่เขาจะมีชพคช่วยช่วยเพื่อนครูเนี่ยของเขาเนี่ยนะครับพวกนี้เสียชีวิตปั๊บก็ก็จะจ่ายเงินไปหรือว่าเงินพวกนี้ฌาปนกิจเนี่ยซึ่งเป็นเงินในอนาคตตามหลักการแล้วเนี่ยเงินในอนาคตเนี่ยเขาไม่เอามาใช้แบบนี้หรอกครับเพราะว่าถ้าเกิดตายไปปั๊บเนี่ยแล้วจะทำยังไงเมื่อไม่มีแล้วแต่ตอนนั้นส่งเสริมบอกว่า
อ่า อ่าอ่าเมื่อเสียชีวิตเนี่ย อืมอืมอืม ไม่มี คือคือใช้จนหมดทุกเม็ดน่ะ
ตอนนั้นกลับกลายว่าส่งเสริมว่าเอามาใช้เถอะหนี้สินมันก็พอกพูนขึ้นนะฮะ
แล้วยี่ ยี่สิบล้านเนี่ยทำอะไรอ่ะ
โอ้โหผมว่าน่าจะเอามาใช้จากหลายอย่างเอา เอ่อเอาอะไรไปประกันกันบ้างอะไรบ้างหนี้สินก็มากมายใช่ครับนะฮะ
ประกันแล้วประกันอีกมันก็ได้ทรัพย์ออกมาเยอะ
ตรงนี้เลยเป็นปัญหาว่าทางปลัดกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าครูที่เป็นหนี้อาจเป็นหนี้กู้จากโครงการฌาปนกิจสงเคราะห์ช่วยเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาคือชปคที่ผมพูดไว้นะครับแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีการปล่อยเงินกู้แล้วแต่ก็เกรงว่าถ้าเกิดอนาคตจะมีอีกหรือเปล่านะไม่รู้เพียงแต่ตรงนี้ท่านปลัดกระทรวงเองก็ให้ความสำคัญว่าจะทำอย่างไรให้หนี้สินครูนั้นมันลดน้อยลงไป
อืม อืม
ซึ่งผมคิดว่าทางที่แก้ที่ดีที่สุดไม่ใช่หาเงินดอกเบี้ยต่ำมาหรอกครับ
มาใช้หนี้
แต่มันต้องแก้ถึงวิธีการใช้เงินสอนวิธีการใช้เงินการวางจัดการให้จัดการให้ดีตรงนี้
ต้นทาง หรือรายได้ ที่สมเหตุสมผลอ่ะจริงๆ
ครับ ครับ
รายได้ครูก็น้อยจริงๆ
และแน่นอนครับ
อืม
และที่เห็นใจกว่านั้นคือครูทั้งหมดเรื่องของภาษีสังคมเยอะมากครับ ลูกศิษย์จบไปกี่รุ่น
อืมช่วยเหลือเด็ก
เด็กจบไปลูกศิษย์จบไปแต่งก็คิดถึงบวชก็คิดถึงพ่อตายก็คิดถึง
อืม เออ คิดถึงบ่อยก็แย่
ก็มาบ่อยๆการ์ดมาทางนั้นเลย
อ่ะ เราก็ต้องเชิญครูอ่ะ
ก็บอกว่าไม่ต้องคิดถึงบ่อยก็ได้นี่พูดแทนคุณครูนะฮะไม่ต้องคิดถึงบ่อยก็ได้นะฮะ
วันครูก็มา
วันครูมาคุณวันครูมานะแต่ครูพาไปเลี้ยง
อ่าเว้ยผมพาครูไปเลี้ยงนะ
อืม อ่าดีอันนี้ดีฮะเป็นต้นแบบที่ดี
อืม รวมกันแล้วเอา เอาครูไปเลี้ยง ครูไม่ต้องเอากระเป๋าตังค์มา
อืม ครับ
อืม
แต่ว่าครูในต้องเข้าใจนะครับว่าครูเนี่ยพอมันถ้ามีหนี้สินเยอะแยะเนี่ยโอกาสที่จะทุ่มเทกับการงานมันก็น้อยลงใช่ครับ
ความกังวลอ่ะ ถ้าทางบ้านยังรกรุงรังอยู่เนี่ยมาสอนมันก็ดึงหน้าพะวงหลังเตรียมการสอน
ครับ
เอานายจะ คนนี้จะมาทวง
ใช่ ใช่ครับ
ผ่อนรถจะยึดอีกแล้ว
นะฮะนี่นี่แหละคือปัญหาแต่ว่าการจัดการเรื่องการใช้เงินเนี่ยต้องวางแผนให้ดีนะครับ
แต่ที่บอกมันเป็นทุกอาชีพนะ
ครับ
มันก็กลายเป็นวาระแห่งชาติว่าทำยังไงให้ไม่ส่งเสริมให้คนเป็นหนี้ หรือว่าทำให้คนมีรายได้ที่เหมาะสมกับรายจ่ายจริงๆอ่ะ
อืม
ไม่เกินตัวด้วย แล้วก็ควบคุมรายจ่ายให้อยู่ในสถานะที่เขาจ่ายได้ อาจารย์ผมนึกภาพที่บอกอะ สามร้อยบาทอะ อ้าวพูดจริงมีลูกมีเมียอยู่ไงอ่ะ
อืม
อ้าวมันอยู่ไม่ได้นะนี่พูดจริงจะบอกว่าฟุ่มเฟือยก็ไม่ได้จานสามร้อยบาทมันอยู่ไม่ได้
ได้วันละสามร้อยใช่ไหมฮะ อืม วันนี้ข้าวแกงจานละห้าสิบบาท
อืม สี่สิบห้าสี่สิบหายากแล้วอ่ะ
ครับ ครับ สมัยก่อนนี้ยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทยังเห็นนะเดี๋ยวนี้เลิกคิดเลยครับ
อ่า แล้วมาแค่นี้อันจริงๆผมเห็นสองจุอย่างผมต้องสอง
ไม่มีทาง ครับ เขาทำไงได้ครับเมื่อ
แปดสิบละ
เมื่อเขาบอกว่าคนขายก็บอกต้องแพงเพราะต้นทุนมันแพงหมดค่าแรงก็เพิ่มขึ้นมันก็มาบวกอยู่
อ่าใช่เขาก็ไม่ได้อยากขายแพงแต่ว่าอยู่ยังไงอ่ะ
ค่ะ น้ำมันน้ำมันเองก็ต้องใช้แก๊สก็เพิ่มเดี๋ยวนี้แก๊สหุงต้มก็ราคาก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับทุกอย่างคือต้นทุนหมดแล้วเขาจะอยู่ยังไงเขาต้องขายแพงเพราะเขา
อืม มันต้องกลับมาที่ต้นทางของประเทศเลยไหมว่ารัฐบาลต้องเข้าไปดูกลไกว่าทำยังไงให้
ครับ
รายจ่ายต่อวันอาหารต่อจานเนี่ยมันเหมาะสมกับรายได้คนจะได้ไม่ไปทำอย่างอื่น
ครับ วันนี้อย่าไปหลงประเด็นว่าอะไรครับมีเงินเดือนสูงนะครับหลายคนชอบคิดว่ามีเงินเดือนสูงรัฐบาลที่ผ่านมาดีเหลือเกินทำให้เงินเดือนสูงผมอยากจะบอกท่านครับว่าดูแต่เม็ดเงินจำนวนเงินไม่ได้หรอกครับวันนี้ท่านเงินเดือนสูงครับเดือนละ
อืม อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทบางคนดูเยอะ
โอ้ วันละกี่บาท
แต่ว่าไอ้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยซื้อทองคำหนึ่งบาทยังไม่ได้เลย
หมื่นเก้า
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยครับ ลูกสมัยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเงินเดือนน้อยกว่าเราครับแต่เงินเขาสามารถซื้อทองคำได้หนึ่งบาทแล้วมีเงินเหลือ
ใช่
นั่นมาแสดงว่าจำนวนเงินน่ะมูลค่าของเงินน่ะมันน้อย
เออ ไม่เท่ากัน
คือตัวเลขมันเยอะแต่ความจริงแล้วมันไม่ได้เยอะหรอกครับเพราะว่าวันนี้ทองคำอยู่ที่
ก็เรียกว่าเงินเฟ้อมาอย่างเงี้ย
หมื่นแปด หมื่นเก้า ใช่ครับอัตราเงินเฟ้อครับ
ใช่ไหม คือมันเยอะแต่ว่าค่ามันน้อยมันฟู
ใช่ครับ ใช่แล้วดูแบบตัวเลขเยอะมากนะครับตัวเลขเยอะมากนะครับค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาท
จานกินก๋วยเตี๋ยวที่บอกอ่ะสี่สิบห้าบาทแต่ก่อนโอ้โห
ครับ วันนี้นะกินก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามกลางวันห้าสิบน้ำอันนะบางทีน้ำขวด
ไม่อิ่มอ่ะ ชามเดียวไม่อิ่ม
น้ำขวดหนึ่งสิบบาทละเดี๋ยวนี้หลายร้านมากครับที่น้ำน้ำฟรีไม่มีให้แล้วนะครับมีต้องเสียไปละห้าสิบบาทนี่มื้อเดียวนะครับแล้วการเดินทางอีกล่ะ
อ่า ไม่มี นี่ยังไม่มีนับลูกเมียเลยนะ
ใช่ฮะแล้วถ้าลูกเมียไม่ทำงานนะจบเลย
แล้วเกิด มีเมียมากกว่าหนึ่งลูกมากกว่าหนึ่งอีก
อันนั้นก็ช่วยไม่ได้เวรกรรมนั้นถ้าเรื่องเองนะเรื่องเอง
เออหมดเลย อ้าวไม่แต่
นะฮะ
เนี่ยตัวยังไม่รอดเลยเขาถึงต้องไปทำอย่างอื่นไง
อ่า อืม
ถึงต้องเป็นหนี้ไงงั้นมันต้นทางอยู่ตรงนี้
และ ไอ้ความยากจนตรงนี้แหละครับมันกลายเป็นเงื่อนไขให้นักการเมืองหรือคนที่มีอำนาจที่นิสัยไม่ดีใช้เป็นเงื่อนไขก็คือใช้ความยากจนทำให้คนไปทำงานไม่มีเวลาเสพข้อมูลที่ถูกต้องไม่มีเวลาที่จะดูข่าวข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องก็หลงเชื่อไปความยากจนก็นำสู่กันครับโยนประชานิยมให้ไอ้เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่โตและมันจะส่งผลกระทบระยะยาวมาก
อืม สอนให้ใช้เงินล่วงหน้าไปเรื่อยๆ
ครับ ครับนั่นผมให้กำลังใจทาง รัฐบาลชุดนี้ครับว่าช่วยกันนะครับเดี๋ยวที่อาจารย์กบว่าไว้นะครับปรับยังไงก็ได้ครับทำให้ต้นทุนมันถูกลงไม่ใช่คิดแต่รายรับที่เข้ามาเหมือนกับเกษตรกรก็เหมือนกันครับ
เออ มันก็เพิ่มไปเรื่อยๆสิ
เกษตรกรเนี่ยหวังให้ขายข้าวราคาสูงขึ้นซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แต่เราต้องช่วยกันลดต้นทุนให้มากที่สุดทำอย่างไรอบตเนี่ยครับดูแลชุมชนอยู่ทำไมจะต้องให้ชาวนาซึ่งในชุมชนทำนาทั้งหมดเลยต้องไปเช่ารถเกี่ยวข้าวรถไถนาทำไมอบตไม่ซื้อรถเกี่ยวข้าวเป็นของอบตเอง
อืม เออ
แล้วก็จัดการช่วยกันให้ชาวนาแล้วเงินก็กลับมาทำไมไม่ทำเองล่ะครับผมไม่เห็นว่าจะมีปัญหาตรงนี้ทำได้ไอ้รถอะไรครับดับเพลิงเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นเท่ากับไอ้รถแบบนี้ด้วยซ้ำไป
อ่า
นะรถ ambulance สำคัญกว่ามั้งนะครับในความเป็นจริงอย่างนี้เป็นต้นนะครับต้องช่วยกันคิด
อ่า เรียงลำดับความสำคัญ
ครับ ลดต้นทุนไม่ใช่เห็นเขามีแล้วมีตามเขาอ่ะ
อืม
ผมว่ามันมันไม่ใช่แล้วล่ะแล้วถ้าเกษตรกรเราไม่ช่วยกันลดต้นทุนเราไปเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงเขาจะใช้ชีวิตอย่างไรซึ่งมันจำเป็นนะครับ ทางเราจะใช้
นี่แปลว่าไม่ใช่อาชีพครูนะ
โอ้โหทุกอาชีพครับ
อาชีพชาวนาก็ต้องเป็นหนี้ก็ต้องมายกหนี้กันอีกเหมือนกัน
ข้าวจานละห้าสิบบาทไม่ได้คิดเฉพาะครูที่ห้าสิบบาทนะครับ
อ่า
ชาวนามาเขาก็คิดห้าสิบบาท
เอ๊ะเรื่องนี้ถ้าข้าวแพงสี่สิบห้าสิบบาทชาวนาก็ต้องรวยสิ
มันไม่ได้ไปตกสู่มือชาวนาไงครับ
เออถูกไหมอ่ะตามตรรกะ
ใช่แต่ตาม
ข้าวยิ่งแพง
มันควรจะเป็นอย่างนั้น
ช่วยชาวนาสิคะ
แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นสิคะ
อ่า
มันกลายเป็นว่าอะไรครับข้าวเปลือก เป็นไงฮะข้าวเปลือกดูเหมือนแพงข้าวสารยิ่งแพงหนักเข้าไปอีกและสุดท้ายช่องช่องว่างห่างเยอะมากนี่คือปัญหาใหญ่กำไรไปอยู่ที่ไหนไม่ไปตกอยู่ที่ใคร
อ่า เออ อืม อืม
นะฮะหนูไม่รู้ค่ะ
อ่าใช่ไหมข้าวทุกคำบนโต๊ะต้องนึกถึงชาวนานะ
ใช่ใช่ฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นช่วยกันดูแลให้ความรู้เขาเยอะๆนี่สำคัญนะครับแล้วทีมการชาวนาเองก็เหมือนกันนะครับทำนาแบบเดิมๆไม่ได้นะครับต้องกลับมาเปลี่ยนวิธีการใหม่ๆคิดใหม่แล้วก็ลงทุนให้มันคุ้มค่าให้มากขึ้นอย่าทำเยอะครับทำนาทำน้อยๆแล้วได้คุณภาพเยอะๆนะครับดีกว่าทำปริมาณเยอะๆแล้วจ้างเขาแล้วสุดท้ายเนี่ยกำไรที่ได้มามันก็ตกไปสู่ปุ๋ยยาฆ่าแมลง
อืม หมดไปกับยาไปกับค่าจ้างหมดแล้วก็ไปจ่ายหนี้
ครับ ครับ อืม อือฮึ
ไม่เหลืออะไรเลย
ใช่ตอนสุดท้ายพอตอนคิดตังค์ก็ไม่เหลืออะไรแล้วมีแต่หนี้สินอยู่แล้วสุดท้าย
อ่า มันก็ทบต้น
ก็ต้อง ทบต้นแล้วก็ต้องขายนาไปนี่เหมือนกันครับคุณนุบอกครับ
พอกพอกหางหมู
วันนี้ไอ้คำว่าอะไรครับ เศรษฐกิจเข้าขั้นวิกฤตเป็นหนี้สินเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะ
ครู
ครูแต่มันแทบทุกอาชีพครับเพราะทุกอย่างมันขึ้นหมด
นี่เป็นวาระแห่งชาตินะหนี้หนี้แห่งชาติ
ครับ อืม
เพราะชาติเองก็เป็นหนี้อ่ะ
ครับเพราะฉะนั้นช่วยกันนะครับ
ประเทศชาติรัฐบาลยังเป็นหนี้เลยแล้วมาว่าประชาชน
แล้วใครสร้างให้รัฐบาลชุดนี้มีหนี้ล่ะ
อ่ะถูกไหม
มันก็เป็นผลมาจากรัฐบาลชุด
เป็นหนี้สูงสุดในรอบหลายปีเลยนะใช่ไหม
ก็มันเป็นผลมาจากชุดที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
เอาไหมถูกไหมเราก็ดูตัวเลขนี่ผมแค่ความรู้หางอึ่งอ่านจากข่าวเนี่ยที่เขาส่งมาเนี่ยเราจะรู้ว่าในช่วง
อืม ครับ
ไม่กี่ปีเนี่ยเราเป็นหนี้สูงมาก
แล้ว
เท่ากับหนี้สิบปีที่ผ่านมารวมกัน
คือ เวลาเป็นอย่างนี้ครับเวลาเขาเวลาเขาจะปั่นราคากันเป็นอย่างนี้ครับในเวลาเขามีรัฐบาลมาปั๊บเขาบอกว่าเขาจะกู้เงินมาใช้
เออ
ซึ่งในระเบียบของกระทรวงการคลังกฎของทฤษฎีทางการเงินการคลังจะบอกเขาว่าต้องไม่กู้เกินกี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ของรายได้ประชาชาติอันนี้โดยทฤษฎี
มัน พูดง่ายๆเหมือนเราไปกู้อ่ะเขาจะรู้ว่าเรากู้ได้กี่เท่าของเงินเดือน
อ่า อ่าแต่ประเด็นอยู่นี่ครับรัฐบาลที่นิสัยไม่ดีวงเล็บนะครับ
ใช่ไหม <chuckles>
ก็จะปั่นตัวเลข จี ดี พี ว่าปีหน้า
อืม
จี ดี พี จะขึ้นเท่านี้สูงเท่านี้เป็นความฝัน
พูดง่ายสร้างหลักฐานปลอมไปกู้แบงก์จะได้เยอะๆเออ
อ่าแต่ว่าได้เงินมาปั๊บเนี่ยหนี้น่ะหนี้จริงแต่ไอ้รายได้ประชาชาตินั้นไม่จริงว่าถึงเวลาปั๊บมันก็ได้ไม่ถึงหนี้ก็พอกพูนอีก
ไม่จริง โอ้ยเหมือนกันอะเหมือนเราหลอกว่าเงินเดือนสูงเราไปกู้มาเยอะถึงเวลาผ่อนไม่ได้ไง
ใช่ อืม อ่าแล้วก็ตาย
เพราะหนี้มันจริงแต่รายได้มันไม่จริงเนี่ยฮะ
ครับ นี่นะฮะพอเราพอประเมินปั๊บโอ้โหรายได้ประชาชาติ จี ดี พี จะอย่างนี้เติบโตแน่นอนเท่านั้นที่เปอร์เซ็นต์
จานแต่บางคนบอกว่าถ้าไม่กู้ชีวิตก็ไม่ก้าวหน้านะ
มันอยู่กับว่ากู้มาทำอะไรต่างหาก
เอองอกงามป่ะ
หนี้หนี้มันมีสองประเภทใช่ไหมหนี้ดีกับหนี้ไม่ดีไอ้หนี้ดีคือเอามาลงทุนแล้วมีการงอกเงยแต่หนี้ไม่ดีคือมาใช้ในการบริโภค
อืม งอก หมด
เอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องไร้สาระอย่างเงี้ยหมด
อืม
คือคือชีวิตเราก็เหมือนกันเรามีหนี้ได้นะครับผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ขอให้เป็นหนี้ที่มันมีทางงอกเงยหนี้ที่ไปลงทุนแล้วมันงอกเงยแต่ไม่ใช่หนี้ที่เอามา
กู้มาเปิดร้าน
อ่าได้แต่ไม่ใช่ไม่ใช่กู้มาเพื่องานบวช
กู้มาลงทุน
กู้มาเพื่ออะไรครับการกินการบริโภค
อา อุ๊ยเดี๋ยวนี้มีนะโทรมาอาจารย์
อืม
คุณมีวงสินเชื่อเหลือค่ะ สามแสน โอ๊ย ผมไม่กู้หรอก เอาไปเที่ยวก็ได้ค่ะ
อ่าหลอกล่อทุกวิถีทาง
ฟังดูเหมือนเที่ยวฟรีนะ
ซึ่งมันไม่
ฟังดูเหมือนเที่ยวฟรีนะ
แต่มันคือหนี้หนี้จริงนะครับ
เออเอา
หนี้จริง
พี่ก็ออกมาก็ได้เนี่ย สามแสนเอาไปเที่ยวก็ได้ค่ะ
อืม อ่า
เออ
คือเนี่ยเงินพวกนี้มันก็จะทำให้เกิดหนี้สินพอกพูนขึ้นเรื่อยทุกอาชีพเลยนะครับวันนี้โทรศัพท์มือถือราคาแสนแพง
บัตรเครดิต
นะฮะบัตรเครดิตในตัวดอกเบี้ยมหาโหดเลยนะครับพอรู้เลยครับว่าถ้าเราผิด
มันก็มีประโยชน์ เขาบอกว่าถ้าใช้ถูกเนี่ย
แน่นอนแต่ถ้าแต่ถ้าใช้ไม่เป็นเนี่ยนะฮะ
ได้ได้ประโยชน์ เพราะว่าคุณ ต้องจ่ายให้ครบ
ถ้าจ่ายไม่เป็นเนี่ยดอกเบี้ยมันโอ้โหยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่
ต่อปี
อาอา ๆ
แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นเนี่ยเราจะได้เปรียบมากคือมันทำให้อะไรครับเรายังไม่ต้องชำระเงินในสี่สิบห้าวันเราสามารถได้แล้วก็แล้วยังเก็บแต้มไปลดนู่นลดนี่ได้มันได้เยอะครับ
อืม มันสะดวก เอาไปแลกไมล์
แต่พอใช้ไม่เป็นไงเพราะฉะนั้นเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องหนี้ไม่ใช่มาแก้ที่ปลายเหตุโดยการหาเงินมาให้เขาแต่ควรจะติดอาวุธทางปัญญาให้เขาว่าเขาควรจะทำอะไรกับชีวิตเขา
อืม อืม
กินข้าวมื้อละห้าสิบบาทหรือมื้อละห้าร้อยบาทหรือมื้อละพันบาทมันก็ไม่ต่างกันเพราะอีกสี่ชั่วโมงก็หิวเหมือนเดิม
เพราะพอเพียงแต่ละคนก็ไม่เท่ากันครับ พูดจริงๆเออ
ผมคิดว่าใช้ให้มันเป็นประโยชน์กับตัวเอง ท่านมีรายได้เดือนละแสนท่านจะใช้เดือนละ ห้าพัน มันไม่โอ้โหประหยัดมากเลยนะ
ก็กินขวดละหมื่นก็
แต่บางคนเงินเดือนแค่อะไรครับหมื่นเดียวฟาดไปใช้กันแค่สองหมื่นห้า
หมื่นหนึ่งใช้หลายคนด้วยนะ
มันจะเหลือแล้ว
หมด คไม่เหลือเพราะว่าค่าเช่าบ้าน
ครับ
ค่าที่จอดรถอา
อืม ครับ
ค่าโทรศัพท์เดือนหนึ่ง
อืม
พันห้าร้อยสองพัน แล้วนะ
ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยฮะเดี๋ยวนี้ค่าเฉพาะโทรศัพท์ถ้าซื้อใหม่เดี๋ยวนี้หลักหมื่นนะฮะ
อา
และเงินเดือนทั้งเดือนหมดไปในเวลาชั่วพริบตากับการซื้อโทรศัพท์
อา อา
แล้วซื้อโทรศัพท์ไม่ได้จ่ายแค่ตรงนั้นครับต้องจ่ายรายเดือนอีกเท่าไหร่เข้าไป
ที่เขาบอกไงเงินเดือนมาให้ดีใจวันเดียว
<laughs> นอกนั้นไม่เหลือแล้วใช่ไหมครับ
รุ่งขึ้นมันหักหมดแล้ว
แล้วดูดิครับเข้ามาใช้โทรศัพท์ไหนจะค่าโทรศัพท์ค่าไฟฟ้าที่ต้องชาร์จแบตอีกมันคือเงินทั้งนั้นแหละครับ
เออ อุ๊ย อินเทอร์เน็ต Roaming สารพัดเนี่ย
นะฮะอย่างตอนอย่างตอนที่บอกเลยครับรณรงค์ให้คนมาใช้รถป้ายแดงอ่ะ
เงินทั้งนั้น อื
ผมผมผมบอกเลยครับว่าผม
ม ๆ ๆเป็นประเทศเดียวในโลกอะ
ผมไม่เห็นด้วยเลยจริงๆนะครับผมอยากพูดเรื่องนี้เลยครับเพราะว่ารถเนี่ยถ้าเกิดว่าเอามาใช้ในการลงทุนเนี่ยมันก็คุ้มค่าครับแต่ถ้าซื้อมาเพื่อประดับเนี่ยเมื่อประดับยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ย
มันก็จะมีแต่ค่าเสื่อม
มีราคาค่าเสื่อมลงปกติแล้วเนี่ยประเทศที่เจริญแล้วทุกประเทศนะครับจะต้องรณรงค์ให้คนชั้นกลางหันมาใช้รถสาธารณะและให้คนชั้นกลางลงไปคือระดับล่างใช้สาธารณะเหมือนเดิมคือให้คนลดปริมาณรถส่วนตัวให้มากที่สุดแต่เมืองเราเนี่ยที่อาจารย์กบว่าไว้เป็นเมืองที่ประหลาดที่สุดครับส่งเสริมให้คนระดับล่างหันมาใช้รถยนต์และคนระดับกลางก็ใช้รถยนต์เพิ่มขึ้นน้ำมันก็ใช้กันเป็นว่าเล่นเลย
ส่วนตัว เป็นประเทศเดียวในโลกจริง
ครับ
ๆ จริงๆ
วันนี้รถจึงติดสะบั้นแหลกเลย
เออ เอาแค่คำนวณนะ
นะครับ
ผมจำได้ เอาแค่กรุงเทพเนี่ย ปริมาณรถเนี่ยมากกว่าถนนเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด เท่าอะอยู่แล้ว
อืม
เอาแค่จอดนะ
ครับ
อาจารย์ยังไม่ต้องวิ่งนะ
ไม่ต้องวิ่งนะจอดอย่างเดียวเลย
งั้นแปลว่าถ้าทำกรุงเทพ เจ็ด ชั้นเนี่ย ก็ยังแค่จอดพอ ยังไม่ต้องวิ่งนะ
อืม เจ็ดเท่า
อันนี้แค่ปีที่แล้ว ปีนี้มันงอกขึ้นมาอีกแล้วนะ
เนี่ยเราเรา
นี่มันงอกอีกแล้วนะ
เราต้องจัดการกับเรื่องแบบนี้จริงๆนะผมว่า
งั้นไม่แปลกใจรถมันถึงติด
ครับ
แค่คิดมันก็ติดแล้ว ยังไม่ทันไรเลย
นั้นต้องต้องจัดการเรื่องนี้ครับนั้นการปฏิรูปประเทศเนี่ยมันต้องมองให้ภาพกว้างทุกรายละเอียดให้มันครบครบถ้วนทุกอย่างเรื่องบางเรื่องเร่งทำเลยครับแต่เรื่องบางเรื่องอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญเท่าไหร่ในสายตาผมนะครับตัวอย่างเช่นผมขออนุญาตพูดด้วยความคิดนะครับว่าจริงๆแล้วเรื่องของราคาหวยเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ปล่อยไปเถอะครับเพราะว่าช่างมันนะครับคนมันจะเล่นการพนันซื้อแพงหน่อยก็ช่างหัวมันนะครับแต่เอาเรื่องอยู่เรื่องกินกันดีกว่า
อืม บุหรี่แพง เหล้าแพง
ช่างหัวมันนะครับเรื่องนั้น
น้ำมันแพง
แต่ผมสนใจว่าถ้าน้ำมันแพงสิข้าวแพงสิใช่ไหมครับแก๊สแพงสิ
เพราะมีผล อา เอาก่อน
เรื่องนี้สำคัญกว่าครับเราจะกินอะไรกัน นะครับ
ค่ารถทัวร์แพง
เนี่ยไม่ก็
ไปเพิ่มค่าเครื่องบิน
<laughs>
งงไหม คันตรงนี้เอามือมาเกานี้เนี่ยเนี่ย
นะ ประมาณนี้นะ อ่าแล้วก็บอกไม่เป็นไร
ฮะค่าทัวร์แพงคุณก็เพิ่มค่านู่นเครื่องบินจะได้สูงขึ้น
นะเป็นงั้นไปซึ่งความจริงนั้นมัน
มีไหมประเทศไหนในโลกเนี่ย
มันจะต้องช่วยกันลดลดภาระให้กับ พลเมืองของเราทุกคนใช่
เออมันก็จะโลได้ไง
เนาะเนี่ยแล้วหนี้สินเนี่ย
งงจริงๆประเทศนี้
เป็นห่วงมากเรื่องหนี้สินเรื่องนี้ที่พูดถึงนะครับที่อาจารย์กบพูดไว้นะครับบางคนเป็นสิบล้านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับนะฮะ
ฮะ อ่ะ ก็ยังเป็นอยู่ทุกปี
ก็ดูแลกันให้ดีนะครับ
เป็นหนี้ทุกระบบแล้วฮะ
นะ
อ่ะนี่ก็ยังยังเป็นเรื่องของแม่พิมพ์อีกครับ
นั้น อ่า
ทางนี้ก็มีเรื่องของการปลุกแม่พิมพ์พลิกฟื้นศรัทธาฉุดการศึกษาชาติพ้นปากเหว
อืม
ถึงเวลายกเครื่องครูโอ้ฟังดูนี่วาระใหญ่มาก
โอ้ใหญ่มากซึ่งเรื่องนี้ผมว่า
ปากเหวเลยนะฮะ
บอกอยู่ปากเหวนะผมว่าอาจจะ
ไม่ใช่ก้นเหวแล้วเหรอ
ไม่หย่อนลงไปแล้วมั้ง
ผมว่าตอนนี้อยู่ให้หลุดออกมาจากก้นเหวนะ
ผมก็เหมือนเรื่องเดิมๆที่เราเคยพูดกันนะอาจารย์กบว่าเนี่ยไอตัวอะไรครับ World Economics Forum ที่เราพูดกันสมัยวันครูเนี่ยที่
วันครูวันครู อ๋อ
World Economics Forum เขาจัดคุณภาพการศึกษาของไทยอยู่อันดับอยู่ท้ายๆในในอาเซียนเนี่ยซึ่งมันต้องรีบจัดการแล้วก็มีการนำเอาพระราชดำรัสของในหลวงของเราครับมามาพึ่งท่านพระองค์ท่าน
ครับ ท่านว่า
ให้ไว้ตั้งแต่ปีสองหนึ่งนะแต่ว่าสามารถใช้ได้ในวันนี้ครับท่านบอกว่า
อืม
ถ้าครูไม่เป็นห่วงประโยชน์ที่ควรห่วง หันไปห่วงอำนาจห่วงตำแหน่งห่วงสิทธิและห่วงรายได้กันมากเข้าแล้วจะเอาจิตใจที่ไหนมาห่วงความรู้ความดีความเจริญงอกงามของเด็กความห่วงใยในสิ่งเหล่านี้ก็จะค่อยๆบั่นทอนทำลายความเป็นครูไปจนหมดสิ้นจะไม่มีอะไรเหลือไว้ พอที่ตัวเองจะภาคภูมิใจหรือผูกใจใครไว้ได้ความเป็นครูก็จะไม่มีค่าเหลืออยู่ให้เป็นที่เคารพบูชาต่อไป
โอ้โหเป็นจริงมาจนถึงปัจจุบัน
ชัดเจนมากนะครับ ครับนี่ขนาดปี
และตลอดไป
สองหนึ่งนะ
อืม
จนวันนี้ปีห้าแปดแล้ว
ห้าแปด
ก็ครูเนี่ย
อมตะ
ถ้าถ้าเกิดว่าอย่างมันสืบเนื่องจากข่าวแรกเลยไหมถ้าเป็นหนี้เป็นสินห่วงแต่หนี้สินอยู่อ่ะ
กังวล
มันก็สอนไม่ได้แล้วครับ
หมดสมาธิ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ก็ไม่รู้จะสอนอะไรแล้ว
เย็นนี้ก็จะมาเก็บตังค์แล้วทำไงนะ
แทนที่จะสอนหนังสือก็ขายถั่วทอดกันดีกว่าให้ลูกศิษย์ช่วยซื้อ
อ่า เราไม่ได้ว่าครูนะเพราะมันเป็นความจริงที่เขาต้องประสบรายได้น้อยจริงๆลำบากจริงๆ
ครับ ครับ ครูเนี่ยเมืองไทยมีครูเยอะแต่ว่าค่าตอบแทนครูนี่ต้องยอมรับเขาว่าถ้าเทียบแล้วค่อนข้างจะน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้ต้องต้องเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับว่าคุณครูเองก็ต้องประหยัดให้เต็มที่นะครับแต่ในมุมกลับเนี่ยค่าตอบแทนก็ควรจะต้องมีให้มากกว่านี้ถ้าเราไปเทียบรายได้ของคนในเป็นอาชีพครูนะครับที่อยู่สิงคโปร์เนี่ยรายได้ก็สูงเทียบกันไม่ติดเลยนะครับอย่างอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเนี่ย
อืม แล้วเขาก็จะได้คนที่เป็นหัวกะทิไปทำอาชีพเช่นนั้น
แน่นอน อย่างในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยครับวันนี้ปริญญาเอกนะครับมหาวิทยาลัยของประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ
เท่าไหร่ฮะ
สองหมื่น อ่ะไม่เกิน สามหมื่น สตาร์ทนะครับในขณะที่สิงคโปร์เขา
โอ้โหนี่ แล้วปริญญาตรีอ่ะอาจารย์
ปริญญาตรีอยู่ที่ผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ
มันต้องหมื่นห้าแล้วสิอย่างน้อยอ่ะอ้าวถูกป่ะ
อย่างอย่างน้อยประมาณนั้นนะครับแต่ว่าจะประมาณ หมื่นแปดพัน ครับประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับหมื่นแปดพัน
เออ
แล้วก็ปริญญาโทอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน ประมาณเนี้ยนะครับก็ปริญญาเอกก็ประมาณสามหมื่น
เราจะพอกินมั้ยนะ
ก็ลำบากครับ
อืม
แล้ว เราของของสิงคโปร์เนี่ยเขาได้เหยียบแสนเลยนะครับ
อ่าเขาเรียกรายได้เป็นปีอยู่แล้ว
ครับ แล้วของเราเนี่ยพอมีรายได้น้อยสิ่งที่ตามมาครูบาอาจารย์ก็ไม่ค่อยมีสมาธิในการที่จะทำงานต้องทำอาชีพอื่นเสริมนะครับ
ก็ต้องทำอาชีพอื่น เพราะครูก็มีครอบครัว
ก็ต้องไปเปิดกวดวิชาบ้างอะไรบ้างแล้วก็มีรายได้ทางนู้นอีก
อืม
ซึ่งตรงนี้นะครับต้องต้องกลับมาปรับกันมันทำให้การศึกษาไทยแล้วมีปัญหานะครับเพราะครูเป็นหัวใจสำคัญที่สุดในการศึกษาของชาติ
โอ้โห นี่อยู่ใน World Economic Forum เลยนะ
ใช่อยู่อันดับท้ายๆด้วยนะ
อืม
อยู่อันดับที่ไหนฮะเจ็ดแปดน่ะในอาเซียนในสิบประเทศน่ะ
อันนี้ ครับ อ๋อสิบเราก็
สิบแบบอยู่แปด
ถ้านับจากหางเราอยู่อันดับสอง
ไม่ธรรมดานะ
อืม
ถ้านับจากข้างล่าง
แล้วใครสองล่ะ ใครสองอันดับนั้นน่ะ
<laughs> นะมาดูนี่ครับท่านศาสตราจารย์ดรไพฑูรย์ศิรารัตน์ประธานคณะกรรมการครุสภาได้สะท้อนถึงเหตุอันเป็นที่มาของคุณภาพการศึกษาที่ตกต่ำท่านบอกว่ามาจากเรื่องที่เราเคยพูดกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับคือเด็กเราตกแต่ไม่ต้องซ้ำชั้นท่านบอกว่าตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่
อ๋อ
ตกแต่ไม่ซ้ำชั้น
เรียนไงก็ผ่าน
ใช่ทำให้เด็กนั้นก็เลยอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
ไม่ได้โอ้ย
และครูบาอาจารย์ก็ไม่เต็มที่คือกลายเป็นว่าอย่างนี้ครับเมื่อเด็กตกอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ตกก็ไม่ต้องซ้ำชั้นครูก็ไม่ต้องทุ่มเท ก็ตีความแบบนี้ได้นะครับ
แม่มันก็ดีผ่านๆไปจะได้ไม่ต้องจ้ำจี้จ้ำไช
ผ่านๆไป นะครับแต่ถ้าบังคับว่าถ้าเด็กตกนะฮะ ซ้ำชั้นเพราะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ครูอาจจะต้องฟิตจัดให้มากขึ้น นะก็ต้องมีตัวชี้วัดกันไป
มัน แล้วเด็กตกเนี่ยจริงๆมันมองสองวิธีหนึ่งเด็กไม่รู้เรื่องสองครูสอนไม่ดีถูกป่ะถ้ามองแบบยุติธรรมอ่ะ
ครับ อ่าเพราะ เพราะมันมีสองฝ่าย
อ่า
อ่า
ไม่ใช่ครูสอนไม่ดีอย่างเดียวเด็กอาจจะไม่รู้เรื่องจริง
อืมอือฮึ
ไอเด็กก็บอกครูก็สอนไม่ดีไม่ใช่ฉันไม่รู้เรื่อง
ครับ แต่เราต้องยอมรับอย่างครับว่าโรงเรียนเนี่ยคุณครูที่สอนหนังสืออย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่าต้องเห็นใจคุณครูเหมือนกันครับเพราะเด็กที่เข้ามาเรียนเนี่ยมันมีความแตกต่างหลากหลายกันมาก
อืมสัดส่วนด้วย
มีตั้งแต่เก่งมากจนกระทั่งไม่รู้เรื่องเลยมีทั้งครอบครัวที่มีความสมบูรณ์สุขภาพสมบูรณ์จนกระทั่ง
เด็ก
ร่างกายไม่แข็งแรงแต่ครูเนี่ยจะต้องสอนให้ได้
อ่า
ทุกคนด้วย
อืมในหลักสูตรเดียวกันอืม
ต้องทำให้ได้แต่แล้วยิ่งอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยตรงนี้คุณครูก็จะเหนื่อยหน่อยก็ให้กำลังใจคุณครูให้กำลังใจจริงๆครับ
โอ้ย ผมดูเพื่อนเพื่อนผมบางท่านเนี่ยรุ่นน้องๆเด็กๆสอนตั้งแต่พละศึกษายันคณิตศาสตร์อะเป็นไปได้ยังไงอ่ะผมทำไม่ได้นะ
อืม ฮะ ครับ
อาจารย์
คือทำไงได้ครูมันไม่มีฮะก็ต้องสอนไปเข้าชั่วโมงนั้นก็ว่าไป
สอนไม่ได้อ่ะให้ผมไปสอนคณิตศาสตร์ผมสอนไม่ได้
<laughs> แต่โรงพยาบาลโรงเรียนเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับเพราะบางทีคุณครูเขาขาดแคลนก็ต้องว่ากันไป
อืม แล้วเป็นไปได้ไงแล้วเด็กจะรู้เรื่องได้ไง
นั่นแหละคือปัญหาและสุดท้ายเวลามาสอบมาตรฐานปั๊บเนี่ยเราก็จะไม่ได้มาตรฐานเพราะว่าต้นแบบแม่ปู
อ่า อืมที่เมื่อกี้หนึ่งในแปดอ่ะ
ไม่ใช่ ครับนั่นแหละครับ
เลยไม่ผ่านเลยเบื้องต้น
และการศึกษาเนี่ยทางประธานบอร์ดครุสภาบอกว่าวิกฤตการศึกษาไทยตกต่ำณวันนี้นะครับเรื่องที่ต้องตระหนักก็คือเร่งเร่งด่วนคือต้องมีการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ปัญหานะฮะว่าจะทำอย่างไรกันนะครับเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่การศึกษาไทยมันมีปัญหาใหญ่หลวงมากซึ่งหลายคนเห็นตรงกันก็คือว่านโยบายไม่ชัดเจนเปลี่ยนแปลงบ่อยมากนโยบายเรื่องการศึกษาของไทยเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยนพอเริ่มจะต้นพอจะเข้าที่ปั๊บเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนรูปแบบอีกแล้วพอเปลี่ยนปั๊บคุณครูก็ต้องเปลี่ยนอีกแล้วใช่ไหมครับ
อืม คำขวัญยังเปลี่ยนเลยอาจารย์
เปลี่ยนเรื่อยเลยนะครับ
ทำไมอ่ะ
นี่นี่คือความไม่ไม่แน่นอน
ไม่เขาเรียกอะไรสม่ำเสมอ
ครับวันดีคืนดีบอกไม่เอาแล้วเราจะเลิกใช้ไอ้พวกกระดาษแบบนี้หันมาใช้แท็บเล็ตกันเถอะ
ไม่ต่อเนื่อง ตำราเปลี่ยนอีกแล้วทุกปีเลย
เริ่มอีกแล้ว แล้วและไอ้พวกตำรานี่ผมว่าผมสงสารเด็กรุ่นใหม่จริงนะในความรู้สึกผมนะครับเพราะตำราหลายเล่มสมัยนี้จะเป็นนะครับเป็นเป็นตัวหนังสือแล้วก็เขียนลงไปในในหนังสือเลยคือเป็นปรุและให้เขียนเลย
อืมอืม
ซึ่งเมื่อใช้แล้วมันต้องทิ้งเลยเพราะมันใช้ซ้ำไม่ได้ ตำราสมัยผมสมัยอาจารย์กบเนี่ยคือหนังสือคือหนังสือสมุดคือสมุด
ต้องไปถึงใช่เขียนไม่ได้เพราะว่าต้องนึกถึงว่าน้องต้องเรียน
เพราะฉะนั้น ไอ้หนังสือก็จะใช้ต่อกับคนอื่นได้จริงไหมใช่เราก็เขียนในสมุดเรา
น้องจะเรียนต่อ จะวาดการ์ตูนไม่ได้
แต่เดี๋ยวนี้หนังสือสมุดอยู่ในอันเดียวกัน
อ๋อมันก็ใช้หนเดียว
เปิดมาปั๊บก็จะเว้นทุกวันแล้วเขียนเลยตอบเลยพอตอบเลยปั๊บเล่มนั้นก็ใช้ไม่ได้ต่อไปแล้ว
ก็ต้องตอบเลย สมัยก่อนต้องมีสมุดคำตอบนะ
ใช่ครับอันนี้ก็จะทิ้งเลย เด็กก็ต้องซื้อใหม่อีกละ
อ๋อมันสำมันสำเร็จรูปเกินไป
นี่ กลับมาทบทวนใหม่ดีไหมเรื่องแบบนี้ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ใช่
ต้องนึกถึงพ่อแม่เปิดเทอมนี่สาหัส
คือคือแบบแล้วยิ่งโรงเรียนที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆที่อยู่ไกลห่างไกลความเจริญเนี่ยนะเห็นใจเขาหน่อยเถอะครับเขาจะเอามาใช้ได้นะครับ
หนังสือหายากอยู่ อ่ะ ครับอ่ะพักครึ่งสักครู่ครับกับรายการคนแคระบนบ่ายักษ์ครับเดี๋ยวระหว่างพักครึ่งก็ เอส เอ็ม เอส กันมานะครับ สี่หกสี่ สองหนึ่งสองสาม แล้วก็สามข้อความจะได้หนังสือสามเล่มนี้หรือว่าถ้าใครไม่ได้โชคไม่ดีก็โทรมา ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 ครับโทรระหว่างพักเดี๋ยวกลับมากับคนแคระบนบ่ายักษ์ครับ